I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just.
เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ Terry Crosz TV เนาะวันนี้เราจะมา เจียคอหรีดนะครับผมนะเจียทำไมเนี่ยเหรอเพราะว่าแบบคอหรีดใช่ไหมเวลาเราใส่สายที่แบบเป็นยางเนี่ยสายหม้อน้ำเนี่ยที่เราตัดมานะเราสวมเข้าไปปุ๊บใช่ไหม ได้ตรงนี้เว้ยมันจะเป็นสันใช่ไหมครับท่านผู้ชม อากาศที่เข้ามาในตัวนี้มันจะเข้าไปได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่ามันจะติดไอ้สันตรงนี้เนี่ย นะครับผมเพราะว่ามันเป็นคอหรีดเดิมตัดเนาะมันเลยมีสันแบบนี้นะครับผมนะอากาศที่จะเข้าไปปุ๊บมันก็เข้ามาไม่เต็มที่ครับมันก็จะมีสิทธิ์แบบจะตีกลับนะครับผมตีกลับที่จะออกไปนะมันเลยทำให้แบบ ยังไม่ดีพอนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมา เจียคอหรีดนะครับผมให้แบบมันเป็นแบบขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันอธิบายไม่ถูกนะครับผม นะ ก็แบบบางคนนะครับถ้าเขาใส่ยางไปปุ๊บเขาแบบจะเอาพวกอีพ็อกซี่อะไรเนี่ยมาอุดข้างๆนะครับทำให้มันเป็นสันขึ้นไปที่ผมได้ขึ้นภาพให้ดูนะ ผม นะแต่ผมจะใช้วิธีการที่ผมจะเจียเอานะครับผมนะ เจียเอาเลยจะได้จบๆนะครับจึงได้ไม่รกด้วยจะเจียให้มันเป็นสันขึ้นไปนะครับเหมือนใช้อีพ็อกซี่อุดนั่นแหละนะ
Nope.
เนาะก็มันเป็นแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับบางคนที่มองข้ามไปนะครับว่าแบบมันไม่เป็นอะไรมากนะครับที่แท้มันก็มีส่วนนะครับในการที่รถไม่วิ่งหรือยังไงนะครับผมมันก็มีส่วนบางส่วนนะครับผมส่วนเล็กๆน้อยๆมันก็มีบ้างแล้วก็ หาอะไรมาเจียเอาหรือถ้าง่ายๆก็เอาพวกอีพ็อกซี่มาอุดนะครับผมนะ ก็ สว่านนะครับผมจะใช้สว่านตัวนี้เนาะแล้วก็ดอกเป็นดอกที่ใช้เจียนะครับผมนะดอกคมๆเลยจะเจียแบบเจียไปตรงนี้ผมได้ลองเจียแล้วเห็นไหมมันจะบุบลงไปเดี๋ยวผมจะเจีย ขอบข้างนะครับให้มันเป็นสันขึ้นไป เนาะมันจึงไม่ ได้มาติดไอ้ตรงที่นี่นับ มันจึงไม่ได้มาติดเนาะอากาศที่จะเข้าไป เนาะแล้วก็จะเจียไปเลยครับผม
I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight. I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul. See my Impressive, got strippers slipping off of poles. I just whip, then I swerve and wish you would. I'm Timmy Turner, turned her to a carnivore. Now she treat me like a burger. I don't know their names, but they all wanna ride. All this energy around me, I feel so alive. This must be the vibes, this must be the vibes, this must be the vibes, 'cause I feel so alive. I don't know their names, but they all wanna ride. All this energy.
นะครับท่านผู้ชมคอหรีดที่เราเจียมาก็มันจะไม่มีสันแล้วนะครับ เห็นไหมเราก็จะเจียแบบให้มันเรียบไปเนาะ ครับ มันก็จะเป็น ลักษณะนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราก็ จะเอา ไปใส่กันเลยนะครับผมแต่ผมขอตัดคลิปไปตอนที่ใส่เสร็จแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะเอา EP นี้ให้จบเลยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะเรามาถ่ายตอนใส่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูตอนใส่เสร็จเลยครับผม นะครับท่านผู้ชมนี่ครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่หรอกเอามาลองสวมเฉยๆเนาะนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะแบบให้มันแบบไม่มีสันนะครับให้มันแบบ เข้าไปแบบง่ายๆเนาะแต่ก่อนมันจะมีสันเข้ามาตรงนี้เนาะมันจะอากาศจะเข้าไปได้ไม่ทั่วถึงในเครื่องนะครับผมมันจะเข้าไปได้ไม่ 100% เนาะนี่ครับแต่ตอนนี้น่าจะ พอใช้ได้เลยเนาะ นี่ครับไม่มีสันละน่าจะเข้าไปง่ายขึ้น นะก็น่าจะประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวรอประกอบเสร็จเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตอน สตาร์ทเนาะ ครับผม